สวัสดีครับ วันนี้รายการเปิดโลกกับคุณานันต์จะมาเล่าเรื่องอานิสงส์ของผ้าพระกฐินนะครับ ผ้าพระกฐิน เป็นถ้าใครเป็นเจ้าภาพ ถวายผ้าพระกฐินจะ ได้อานิสงส์คือสามารถหุงจิ้นได้เสรี เป็นเวลานานครับ นานแค่ไหนแล้วแต่ว่าถวายไปเท่าไหร่นะครับ เป็นร่วมเป็นเจ้าภาพถวายไปเท่าไหร่ ถ้าถวายเยอะก็จะค่อนข้างนานหุงได้นานครับ หุงได้นานไม่ต้องทำงานก็สามารถหุงได้ ปกติการ จะสำเร็จความใคร่เสรีมันจะต้องมีมีกิจการมีงานทำ ไม่งั้นมันทำไม่ได้ครับ มันจะติดศาสนาแล้วก็เสียชีวิต เหลือแต่รูปไว้แล้วก็ จะ เป็นอยู่อย่างนั้นแหละครับ แต่พระศาสนาเป็นการหุงจิ้นที่ คนมีเงินไม่พอก็จะ ทำให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็ตายไปครับ ไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่ก็จะดับไป ถ้าจะหุงจิ้นเสรีก็ต้องทำงานนะครับ หรือถ้าไม่มีงานทำก็ต้องกินข้าวสุกหรือขนมปังข้าวสาลีแทน การทำงานก็จะสามารถหุงจิ้นได้เสรีครับ แต่ถ้าถวายผ้ากฐินไม่ต้องทำงานก็ได้ครับ <laughs> อยู่ได้นานก็อยู่ได้หลายหลายสิบปีเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ ก็เรียกว่าหุงจิ้นเสรีได้เป็นสิบสิบปีไม่ต้องทำงานก็ได้ ถ้าถวายผ้ากฐินเพียงครั้งเดียว บางคนถ้าถวายเยอะก็ สามารถหุงจิ้นได้ทั้งชาติ จนได้เข้าสู่สุคตินิพพานไปเลยก็มีครับ ถ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าใหญ่ๆถวายหลวงพ่อนี่ก็จะได้สุคติ ไปเลย ผ้ากฐินมันค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าจะถวายพระมันก็ขึ้น มันก็หลักแสนนะครับ การที่ภิกการที่ภิกษุรูปหนึ่งจะรับผ้าพระกฐินก็ต้องถือว่าภิกษุรูปนั้นโชคดีมาก ต้องเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะเป็นเจ้าภาพจัดผ้าพระกฐินถวายให้ พอรับผ้าพระกฐินแล้วก็จะเป็นอมตะครับ ผ้ากฐินก็พอห่มแล้วก็จะเป็นรูปคนที่ชอบ แล้วแต่พระสงฆ์รูปนั้นจะทอเป็นรูปใครครับ อย่างเช่นผมนี่ทอเป็นรูปอาไซนานามิ ไอดอล เอ เค บี ชอบครับก็เลยทอเป็นรูปสาวคนนี้ ก็ การ ผ้าพระกฐินมันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันต้องถ้าถ้าพระป่าจะต้องจะทำคือจัดให้ตัวเอง แต่ผ้าพระกฐินคือการจัดให้คนอื่นจ่ายปัจจัยผ้ารูปนั้น ต้องมีพันต้องพรรษาไม่ขาดนะครับ ต้องต้องอยู่พรรษาสักแก่กล้าพอสมควรถึงจะมีสิทธิ์รับผ้าพระกฐินได้ พอรับผ้าพระกฐินได้แล้วก็ไม่ต้องบวชอีก ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นพระอีกแค่นั้นออกไปใช้ชีวิตอิสระเสรีได้ตามใจชอบ ไม่ต้องมาอยู่วัดอีกแล้วนะครับ การรับผ้าพระกฐินเท่ากับเป็นการไล่พระ พระรับผ้าพระกฐินแล้วก็ออกจากวัดไปเรื่อยๆจนพระหมดวัดแล้วก็ ไม่จัดกฐินอีก เป็นวัดร้าง แค่นั้นแหละครับ ก็ ขอจบการบรรยายเรื่องผ้าพระกฐินเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ